ชวิงอ่ายินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ไลฟ์กะละมัง ดิจิตอลบาร์ <laughs> โอเค อืมอื อ่ะเหมือนเหมือนตัว motion จะเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าเอ่อมีการปรับเปลี่ยนตัวซอฟต์แวร์เวอร์ชันที่ใช้งานนิดหน่อยนะครับอ่ะโอเค ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่กะละมังดิจิตอลบาร์นะครับ อยู่กับผมนะครับกะละมัง vtuber นะครับอ่ายินดีต้อนรับสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราจะไลฟ์กันอยู่ยาวมาก เพราะฉะนั้นเออใครที่ไม่ไหวนะครับ ก็สามารถไปนอนก่อนได้นะครับ วันนี้ผมน่าจะอยู่นู่นนะครับ ยาวมากๆนะครับ <laughs> ผมคงพูดได้แค่ว่ามันยาวมากๆนะครับอ้าวตัวเลื่อนซะแล้วเออไหนๆก็เลื่อนแล้วขอขอขอ calibrate หน้านิดนึงแล้วกันนะเออคือคือแบบขึ้นมาไม่พอแบบ <laughs> ไม่ทันจะเตรียมอีกแล้วนะครับ แป๊บนึงอ่ะนี่นี่ calibrate option import นะ โอเคแป๊บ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 อืมอยู่ไหนนะ ตัวนี้ปะอ่ะใช่ตัวนี้แหละอ่าอือฮึจึ๊บโอเคคือตัวใหญ่ไปปะอ่ะประมาณนี้กำลังดีนะครับอ่ะสวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เอออ้าวลืมเปิดหน้า <laughs> หน้าแชทตัวเองขอโทษแป๊บนึงโอ้โอ้หลายอย่างหลายอย่างอ่าฮะอ่ะมาเตรียมพร้อมครับ อืมโอเค ก็สวัสดีนะครับ คุณปูนนะครับ สวัสดีอะไรอะแลมเปา <laughs> พี เอ โอ อ่านว่าเปาได้ใช่ไหมคุณคุณแลมเปา <laughs> ถูกหรือเปล่านะ ถ้าไม่ถูกขออภัยนะครับอ่าสวัสดีนะครับ คุณพีเดเตอร์นะครับอ่ายินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ไลฟ์กะละมังดิจิตอลบาร์นะครับ อยู่กับผมกะละมัง vtuber นะครับอ่าเดี๋ยวขอขอเคลียร์ร้านก่อนก่อนอื่นเลยนะครับ ลืมเก็บร้านตั้งแต่ไลฟ์เมื่อสองวันก่อนเอออาหารอาหารนี่น่าจะบูดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ วันนี้นะครับเป็น CakeLive ซีรีส์สุดท้ายของเค้กแล้วนะครับ เป็นก้อนสุดท้ายแล้วนะครับผมเออเรียกว่าหลังจากไลฟ์นี้ไปนะครับ เราก็จะไม่ได้มีไลฟ์ที่เป็นไลฟ์เทศกาล <laughs> วันเกิดแล้วนะครับเทศวันเกิดยังไงนะเนี่ยมันตั้งแต่วันที่สิบไลฟ์ยังไลฟ์วันเกิดจนถึงวันนี้นะครับอ่าโอเคตามตีปะโอเคนะโอเค ผมว่า tracking เวอร์ชันใหม่แปลกๆไปโหลดเวอร์ชันเก่ามาใช้แล้วกันแต่ไม่เป็นไรนะครับเออเอาเป็นว่าหน้าตาของเราอาจจะไม่สำคัญมากเท่ากับการแสดงออกนี่ไปนั่นนะครับ คงต้องรอปีหน้าแล้วสินะ <laughs> เกมเกมมันเสร็จกันกันปีนี้แหละนะครับ ไม่ไม่ต้องถึงปีหน้านะครับ เพียงแต่ว่าเออเราก็หมดอีเวนท์ที่จะมีการตั้งตารางไลฟ์แล้วนะครับ เนื่องจากว่าตารางไลฟ์เนี่ยอืมมันอะไรนะวีทั่วไปก็ทำใช่ไหมสตรีมเมอร์ทั่วไปก็ทำแต่กับผมไม่ได้ทำนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยอาจจะไม่ไม่ได้มีตารางไลฟ์ก็จะเป็นไลฟ์แบบวันไหนสะดวกไลฟ์ก็ก็ขึ้นไลฟ์นะครับอ่าก็วันไหนเรามีอะไรที่ที่อะไรเรียกว่าดวงสมพงษ์ต้องกันนะครับ เราก็เจอกันในวันนั้นๆแทนก็แล้วกันนะครับ แต่ว่าอาจจะพยายามมาไลฟ์ให้บ่อยขึ้นนะครับ เพื่อที่จะทุกคนจะได้มาหาได้ในตามช่วงเวลาที่ที่เป็นประจำเดี๋ยวอาจจะเลือกนะครับ อาจจะลองพยายามเลือกว่าวันวันไหนที่จะไลฟ์เป็นประจำแน่ๆนะครับ เดี๋ยวต้องต้องดูกันอีกทีหนึ่งผมยังบอกไม่ได้นะครับ คือตอนนี้ก็ ต้องบอกว่าการไลฟ์ที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่สิบเป็นต้นมานะครับ จนถึงวันนี้คือการที่แบบว่าเออ เรียกว่าอะไรนะเอาบังคับนะครับ บังคับให้ไลฟ์มันเกิดขึ้นมาให้ได้นะครับ เพราะเดิมทีถ้าเกิดว่าไม่มีเนื้อหาอะไรเป็นพิเศษนะครับ ผมก็จะไม่ไม่ได้ขึ้นไลฟ์นะครับ อืมไม่อยากจะให้มันเป็นการแบบไลฟ์โดยที่แบบไม่มีอะไรเลยนะครับเออเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ไลฟ์นะครับ ก็จะต้องใช้พลังงานขั้นสูงนะครับ ในการประคองไลฟ์ไปเรื่อยๆจนกว่าจะจบนะครับ แต่วันนี้นะครับเรามีสิ่งที่จะประคองไลฟ์ไปจนจบไลฟ์ถึง สิบสอง ชั่วโมงได้อย่างแน่นอนนะครับ นั่นก็คือการทำเกมที่เหลืออยู่นะครับสำหรับวันนี้ โอเค ในวันนี้นะครับไลฟ์ของเรานะครับก็คือเราจะทำเกมต่อให้เสร็จนะครับ ตั้งแต่ของวันที่ สิบสาม นะครับอ่าก็คือวันที่ สิบสาม ที่เราทำเป็นตัว mock up ไว้ส่วนหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาทำที่เหลือต่อให้มันพอที่จะสามารถเล่นได้ไปก่อนนะครับ อาจจะมี monster ให้ลองยิงมีด่านให้ลองเล่นนะครับ เป็นด่านยาวๆหนึ่งด่านดูนะครับ อาจจะยังไม่มีระบบอะไรเป็นพิเศษมากนักนะครับ แล้วก็อืมอ่าเรื่องอ่าการเปิดลงทะเบียนให้กับว่ามีตัวละครของคนอื่นๆที่สนใจอยากจะเอาเข้าไปในเกมเนี่ยเดี๋ยวขอในระหว่างไลฟ์เนี่ยอาจจะอาจจะคิดถึงโครงสร้างนะครับ ว่าเราจะทำเกมรูปแบบไหนขึ้นมา แล้วก็จะให้สิ่งนี้มันมีอยู่ในเกมได้ยังไงด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวก็ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ว่าระหว่างไลฟ์มันจะมีไอเดียอะไรแปลกๆขึ้นมาบ้าง เพราะว่าต้องบอกตรงนะครับ ว่าตัวเกมที่ทำนี้ขึ้นมาเนี่ย เออไม่ได้ออกแบบวางแผนตั้งแต่ต้นนะครับ ไม่ได้เขียนสคริปต์อะไรมา ก็คือขึ้นไลฟ์มานะครับ ก็ทำเกมคร่าวๆก่อนนะครับให้แบบเป็นรูปแบบของเกมแอคชั่นนะครับ มียานมีศัตรูนะครับ แล้วก็สามารถยิงโจมตีปิ้วๆกันได้นะครับ มีแค่นี้ครับ <laughs> นอกนั้นยังไม่ได้คิดอะไรเลยครับ <laughs> เพราะงั้นเดี๋ยวในไลฟ์นี้เราก็จะมาดูส่วนที่เหลือกันต่อนะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ หยิบเค้กนะครับ เค้กก้อนสุดท้ายแล้วนะครับ ที่เราจะได้เจอกันในวันนี้นะครับ เป็นเค้กที่เอ่อเรียกว่า อืมอ่าเวแล้ว <laughs> จะเอาไปไว้ตรงไหนดี เออเอาอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมอืมเดี๋ยวนะแอดมินแอดมิน A A Tech A Tech อืม โอเคอ่ะประมาณนี้ อ่ะฮะงั้นก็เป็นเป็นเป็นเอ่อนี่เค้กก้อนนี้โอเคอุ้ย อืมตัวนี้นะครับอ่า save image นะฮะอืม ไว้ไหนดีไว้ตรงนี้อ่าโอเค เอ่อไหนนะไฟล์จะต้องอยู่ที่ดาวน์โหลดใช่ไหมอ่าโอเคงั้นเราก็เลื่อนเข้ามานะครับ อืมฮึอ่ะเลื่อนมาอันนี้นะครับจะเป็นเค้กก้อนสุดท้ายของวันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ จบซีรีส์ไลฟ์เค้กกันไปนะครับผมโอเคมามา อ่าเรียบร้อยนะครับนี่ก้อนสุดท้ายของเราเดี๋ยวกินเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามานั่งทำเกมกันต่อนะครับสำหรับใครที่อยู่ดูไหวนะครับก็สามารถอยู่ดูไปด้วยกันได้นะครับเออถ้าเกิดว่าอยู่ไม่ไหวอ่ะไม่ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> โอเคนะครับ มาพร้อมพร้อมมากๆนะครับ อืมฮึ เอ๊ะเดี๋ยวนะอืม อืม ผมว่าผมลืมนี่แน่เลยว่ะปกติผมจะเพราะถ้าไลฟ์ยาวใช่ไหมจะต้องรีเน็ตก่อน เอาไม่ว่าเดี๋ยวผมไปรีเน็ตก่อนดีกว่าไหมอ่ะเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวระหว่างระหว่างไลฟ์มันจะมีขาดช่วงนะครับคือคือพอมันไลฟ์นานแล้วเนี่ยอยากได้ไลฟ์ร้องเพลงไม่มีผมร้องเพลงไม่เป็นมันจะให้ผมร้องเพลงโปรแกรมเมอร์ร้องเพลงมันไม่น่าฟังหรอกนะครับเอาเอางี้เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมขออนุญาตเออเรียกว่าอะไรเปิดไลฟ์ใหม่ได้ไหมอ่าเพราะเดี๋ยวจะมีเออเรื่องของตัว เน็ตมันจะตัดกลางผมไม่อยากจะให้เน็ตมันตัดอยากจะให้มันยาวๆทีเดียวกูเดี๋ยวว่าคือที่เนี่ยเวลาเน็ตมันตัดนะครับมันจะมีปัญหาตัดแล้วมันมันตัดนานมากนะครับแล้วมันตัดเกินเก้าสิบวิเนี่ยไลฟ์มันจะดับเออมันต้องขึ้นใหม่มันจะไม่ไม่แบบวาร์ปช่วงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอขอไปรีเน็ตแป๊บนึงสักสักสัก สักสามนาทีสามนาทีเดี๋ยวมานะโอเคนะแป๊บนึงแป๊บนึงขออนุญาตขออนุญาตทุกทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับทุกแพลตฟอร์มนะครับคือผมลืมจริงๆตอนแรกผมแบบรีบขึ้นมามากผมมัวแต่เปิดโปรแกรมอะไรนู่นนี่นั่นนะครับก็เลยลืมโอเคได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแวบเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะครับขอขออนุญาตขออนุญาต เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอืม อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มจากตัดไลฟ์ตรงนี้ก่อนนะ อืม คือที่ที่ผมต้องตัดก่อนเดี๋ยวมันจะไปช่วงอะไรนะหกชั่วโมงใช่ไหมอ่าหกชั่วโมงตัดเสร็จปุ๊บแล้วมันขึ้นไลฟ์ใหม่เป็นหกชั่วโมงใหม่เงี้ยมันก็มันก็ไม่ครบสิบสองชั่วโมงนี่หว่า <laughs> เพราะงั้นก็เลยอยากจะให้มันได้ไลฟ์แบบเต็มๆนะครับเป็นเป็นตัวไลฟ์ตัวเดียวเลยอันนี้เองเนี่ยขออภัยจริงขอขออนุญาตแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะครับขอตัดหน่อยนะครับผมโอเค อ่ากดตัดปุ๊บ ชวิง อ่ะสวัสดีนะครับทางบ้านดำสักครู่นะครับสักครู่กำลังเตรียมการไลฟ์เดี๋ยวเราขึ้นขึ้นไลฟ์ใหม่ให้แป๊บนึงนะเออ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 แป๊บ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  อืม ผมต้องไปแก้ตรงไหนบ้างนะ ตรงนี้สิ้นสุดใช่ไหมเออสิ้นสุดแป๊บอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก็ตั้ง